เคียฟ เมื่อเช้าวันจันทร์รัสเซียได้ยิงขีปนาวุธอย่างน้อย 75 ลูกใส่ยูเครนในการโจมตีที่หนักที่สุด ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนกล่าว เผยแพร่โดยสำนักข่าว AFP เมื่อวันจันทร์ที่วันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2565 รัสเซียประเทศผู้ก่อการร้ายรายนั้นได้ยิงขีปนาวุธครั้งใหญ่ในดินแดนของยูเครน รวมถึงการใช้โดรนด้วย พลเอกวาเลรี ซาลูจนีโพสต์บนโซเชียลมีเดียในเช้าวันจันทร์ ผู้บุกรุกได้ยิงขีปนาวุธทั้งหมดอย่างน้อย 75 ลูกโดย 41 ลูกถูกสกัดกั้นโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของเรา มีรายงานการระเบิดที่ตามมาในเคียฟ เช่นเดียวกับในเมืองอื่นๆ เช่นลวีฟ ดนีโปร ซาปอริเซีย คาร์กีฟ เทอร์โนพิล ซูมี ชิโตมี คเมลนิสกี้ และคิโรโวฮราด ภายหลังการโจมตีประธานาธิบดีวลาดิมีร์ ปูตินแห่งยูเครนกล่าวหารัสเซียว่าพยายามโค่นล้มยูเครน